สวัสดีครับผมโค้ชจิ๊บ อติกานต์ หนุนภักดีนะฮะเป็นผู้ให้คำปรึกษาในด้านความสัมพันธ์ ในทุกๆวันพุธเราจะมีไลฟ์ผ่านทางแฟนเพจนะครับซึ่งในทุกๆสัปดาห์เราจะหยิบยกหัวข้อที่มีประโยชน์ต่อผู้อื่นสำหรับสัปดาห์นี้ ผมอยากจะมาบอกว่าทำไมนอเดทในยุคปี สองพันยี่สิบเอ็ด มันถึงยากเหลือเกินแต่ถ้าใครอยากรู้และต้องการจะสื่อสารกับผมหรือต้องการจะสอบถามเพื่อโคชชิ่งเพียงติดต่อมาในไลน์นี้ได้เลยนะฮะ เพื่อนัดเวลาเอางี้เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าทำไม ยุคนี้เดทมันถึงยากขนาดนี้วะ เหตุผลที่การเดทในยุคนี้มันยากเพราะอะไรรู้ไหมมันไม่ใช่เพราะเขาอย่างเดียวมันตัวเราด้วยแล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นในหัวใจเราคือความเชื่อของเราคือ mindset ของเราคือชุดความคิดของเราบางทีมันน่ากลัวข้อแรกเลยนะมันอาจจะเกิดจากผมก็ได้ข้อเนี้ยผู้หญิงปัจจุบันหรือผู้ชายปัจจุบันวิเคราะห์พฤติกรรมของคนที่เดทเยอะเกินไปวิเคราะห์วิเขาพูดอย่างนี้แปลว่าอะไรโอ้ยสีหน้าเขาเป็นอย่างนี้เอ้ยเขาแต่งชุดนี้มาแปลว่าอะไรเนี่ยโค้ชโอ้เขาขับรถคันนี้มาปุ๊บปั๊บหรือว่าอะไรต่างๆหรือวิธีการพูดเขาวิธีการที่เขาไม่รับสายเขาอ่านไลน์ช้าหรือส่งไปแล้วกว่าเขาจะตอบไลน์เห็นเขา on อยู่ในเฟซแต่เขาไม่คุยกับเราอะไรเงี้ยพอไปวิเคราะห์มากเกินไปมันจึงจะไปเกิดเหตุผลด้าน negative ในหัวเราเต็มไปหมดเลยเว้ยคราวนี้พอเราไปวิเคราะห์สิ่งที่มันเกิดขึ้นที่เขาเห็นคืออยู่ไม่เป็นธรรมชาติอยู่กลายเป็นผู้หญิงว่าอืมผมเคยเจอนะแบบว่าพี่จิ๊บนี่เป็นคนอ่านยากมากเลยนะหนูไม่รู้จะแบบเข้าใจพี่จิ๊บก็เข้าใจตามที่กูบอกอะแหละมันก็ตรงๆไปแล้วตอนที่ทำนู่นทำนี่ก็ไม่เห็นต้องอ่านอะไรเลยอะแต่แต่พอเราเห็นอาการที่มันไม่เป็นธรรมชาติของเขาอะสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราก็ไม่ธรรมชาติด้วยไงพอเขามาเราก็เออ ไงกูยังไงมันกลัวมันมันกลัวแล้วแบบมันมันคิดไปหมดเลยยูมันคิดน่ากลัวไปหมดแล้วคราวนี้พอคนสองคนมีความรู้สึก negative ต่อกันมันจะ smooth ได้ยังไงอ่ะนี่คือข้อแรกนะครับข้อสองหลายๆคนคาดหวังความ perfect ที่ความสัมพันธ์มันควรจะเป็นซึ่งจริงๆแล้วมันไม่มีจริงจริงๆแล้วมันไม่มีจริง step ในการมีความสัมพันธ์เนี่ยเอาให้ถูกต้องที่สุดนะและจำไว้แล้วเอาที่ไปคิดคือมันจะต้องใช้เวลาในการที่คนสองคนค่อยๆเข้ามาหากันมันใช้เวลาจิ๊บจะบอกให้แบบอาจจะแบบแปดเดือนสิบเดือนเป็นปีกว่าที่แบบคนใดคนหนึ่งจะกล้าเปิดใจปัญหาคือบางทีเราคือคนที่ฟังคลิปนี้อยู่เปิดใจเร็วเกินไปเปิดใจเร็วเกินไปสมมุติวันนี้เราเปิดใจโพสิ่งที่ตามมาคือความคาดหวังว่าทำไมเขาไม่คิดถึงเราเหมือนที่เราคิดถึงเขาแล้วเราส่งไลน์ไปทำไมมันอ่านช้ามันใช้คำว่า good night ครับมันเย็นชาเกินไปมันต้อง good night จ้าอะไรอย่างเงี้ยคือแบบมันไม่ใช่อะอยู่เข้าใจไหมเพราะฉะนั้นไอ้ความ perfect ในความสัมพันธ์ที่อยู่ไปจำจำมามันไม่มีจริงเพราะฉะนั้นมันก็เหมือนข้อข้อแรกอะคือใจเย็นๆอะถูกป่ะคราวนี้พอมันคบกันสักพักหนึ่งอันนี้คือแบบเป็นตรรกะที่พังมากเว้ยคือแข่งกันว่าใครแคร์น้อยกว่าชนะถ้าเขาไม่โทรมาก่อนฝันไปเถอะว่าเราจะโทรไป ตอนนี้ดำเนินมาเจ็ดเดือน ทุกอย่างไม่มีอะไรขยับเขยื้อนเลย คราวนี้สมมติดำเนินความสัมพันธ์ดำเนินมาเจ็ดเดือน วิธีคิดคือโอเค ถ้ามันไม่ขยับแปลว่าวิธีที่เราทำอะไรมันผิดอยู่ อาจจะซื้อคอร์สโค้ชจิ๊บไปพัฒนาหรือ coaching กับผมเปล่าดำเนินมาเจ็ดเดือน ไม่มีอะไรขยับเขยื้อนทำไงครับ unfriend แม่งเลยครับ ใครแคร์น้อยกว่าชนะ กู unfriend ก่อนชนะ พอ unfriend เสร็จเขา unfriend บ้างเดือดร้อนโค้ชโค้ชตอนนี้เป็นอะไรก็ได้โค้ชหนูหนูเป็นอะไรก็ได้ทำทำให้มันกลับมาเหมือนเดิมใช่ไหมใช่ไหมแล้วขอเป็นอะไรก็ได้จะทำทำไมอ่ะใช่ไหมทำทำไมอ่ะทุกวันก็ใจหนูชอบไปแล้วเอ้ามันไม่ใช่เรื่องใจชอบไม่ชอบเว้ยมันเป็นเรื่องแบบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีในเรื่องของเดทเดี๋ยวจะอธิบายอีกทีข้อสี่ข้อสุดท้ายคือการหายตัวและการมีความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเป็นเรื่องธรรมดาของคนในยุคนี้แปลว่าอะไรการที่ผู้ชายหายหายโผล่หรือผู้ชายบอกว่าหรือผู้หญิงก็ตามนะฮะบอกว่าความสัมพันธ์ของเรามันยังไม่ชัดเจนอาจจะเป็นมือที่สามมือที่สี่หรือว่าเขาอาจจะไม่บอกอะไรของเขาแล้วก็มันเกิดความคลุมเครือแล้วอยู่ยังอยู่ตรงนั้นน่ะคำถามคือมันจะไป success ได้ยังไงอะไรที่มันไม่ชัดเจนอะไรที่มันคลุมเครือมันเป็นสัญญาณบอกเราได้แล้วฮะว่ามันจะไม่ work ตอบคำถามเมื่อสักครู่นี้ว่าอยู่มาสามเดือนความสัมพันธ์ไม่ไม่ชัดเจนควรทำไงก็ควรเผ่นดิลูกจะนั่งอยู่ตรงนั้นทำไมเพราะถ้าอยู่ตรงนั้นเนี่ยมันอยู่กับความที่ไม่รู้ว่าเราจะต้องเดินไปยังไงต่อไม่รู้ตื้นลึกหนาบางไม่รู้อะไรเลยอ่ะเพราะฉะนั้นความสำเร็จมันเกิดขึ้นยากมากอันนี้ก็เป็นสี่ข้อของหัวข้อแรก พอเข้าใจแล้วใช่ไหมฮะถ้าอยากให้มันง่ายซึ่งจริงๆมันควรจะง่ายความรักควรจะเป็นเรื่องที่ไม่ยากจนเกินไปคราวนี้ถ้าอยากให้มันง่ายกว่าที่คุณมีคุณก็สามารถนัดเวลาส่วนตัวโคชชิ่งกับผมหรือนะฮะหรือลงเรียนคอร์สออนไลน์ที่มันจะทำให้ความรักของคุณที่มีอยู่เนี่ยมันดีขึ้นเกมที่มันเป็นอยู่สามารถแก้ขึ้นเพียงติดต่อมาทางไลน์นี้ครับ แต่ถ้าใครยังไม่พร้อมไม่เป็นไรเพียงพิมพ์คำถามทิ้งไว้ใต้คลิปนี้ถ้าคำถามของคุณสามารถเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นเดี๋ยวเราจะนำมาทำคลิปแบบนี้เลยแค่อยากจะบอกนะว่าถ้ามันเกิดเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจเกี่ยวกับผู้ชายไม่ต้องห่วง เพราะเรื่องผู้ชาย ไว้ใจผมเก็ตป่ะ?